สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับ ทุกท่านครับ ตามที่มีคำถามเข้ามามากสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ซึ่งจะเข้าบัตรนะครับ วันสุดท้ายก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมมี สี่ เหตุผลนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุนะครับที่จะทำให้เงินไม่เข้าบัตรนะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าท่านอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้สูงอายุ การได้รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูบุตร แล้วก็การเป็นผู้พิการนะครับ ขอแจ้งว่ากลุ่มนี้จะได้รับ สามพัน บาท แต่จะไม่ได้เข้าบัตรนะครับ โดยเงิน สามพัน บาทจะไปเข้าบัญชีนะครับ หรือวิธีการรับเงินเดียวกันกับที่ท่านได้รับเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพสูงอายุ เบี้ยคนพิการ หรือเงินอุดหนุนเลี้ยงดูบุตรนะครับ ฉะนั้นแล้วต่อให้เรามีบัตรนะครับ แต่เราอยู่ในกลุ่มเปราะบาง เราต้องไปรับจากช่องทางของกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งก็จะเป็น สามพัน บาทเท่ากันนะครับ ฉะนั้นกลุ่มนี้เงินไม่เข้าบัตร แต่ได้เงินแต่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ก็คือถ้าท่านอยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ก็คือท่านยังมีนายจ้างนะครับ ยังอยู่ในระบบประกันสังคมปกติ กลุ่มนี้จะเป็นข้อยกเว้นนะครับ ที่ทางภาครัฐนะครับ ตั้งไว้นะครับ อย่างนั้นแล้วก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้แม้จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สาเหตุสุดท้ายครับ ก็คือท่านเป็นผู้สมัครเราไม่ทิ้งกันหรือเปล่าครับ ถ้าหากว่าสมัครแล้วผลออกมาว่าไม่ผ่านนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ถ้าเกิดขึ้นว่าไม่ผ่าน ท่านก็จะเป็นข้อยกเว้นที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยาเข้าบัตรแม้จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ตามนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุทั้งหมดนะครับ ที่จะทำให้เงินนะครับไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ